นี่ใช่ไหมครับ กุฏิพระโคที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
โอ้โห มีเรื่องเหลือเชื่ออะไรฮะ
กุฏินี้ก็ใครมาอยู่เนี่ยก็บอกว่าเจอคล้ายๆกัน
ครับ
ก็คือคนที่เขามาสร้างเนี่ย เขามาขอโอกาสหลวงตาสร้างว่าอยากทำทางจงกรมต่อกับ
อ๋อ
กุฏิเลย
ครับผม
ที่ยาวไปตรงโน้นนะครับ
อ๋อ นั่นคือทางจงกรมฮะ ที่ ที่อยู่ข้างใต้ตรงนั้นนะ
ใช่ครับ มีข้างใต้แล้วก็ข้างบนด้วย
ใช่ใช่ ข้างบนด้วย
ใช่ครับ ในประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ผมมา
ครับผม
ช่วงก็ประมาณฝนตกอย่างนี้แหละครับ
ครับ
ตอนนั้นก็พอตกกลางคืนมาเรามานอนกุฏินี้
ครับ
เวลากลางคืนมามันมืดเราปิดไฟเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเดินเคาะแคกเคาะแคกเคาะแคกอยู่บริเวณข้างๆกุฏิเราเหมือนเหมือนมีคนเดินอยู่
ครับ ข้างๆกุฏิ คนเดินจงกรมอยู่
ใช่ครับ แล้วทีนี้พอช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะมีเสียงเปิดประตูตรงนี้นะครับ
ประตูไม้ข้างหน้านี่เลยที่เราเห็นนี่เลย
เนี่ยประตูนี้เลย เพราะเวลาเรานอนเรานอนตรงโน้น
ครับผม
เรานอนตรงด้านด้านบน
ด้านบน
กุฏิตรงนี้เรากลัวเราไม่กล้ามานอนมันมืด
อ๋อ มันมืด
มันเป็นไม้เก่าแล้วก็
แต่ก็ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมพี่ตอนนอนอ่ะ
ไม่มีครับ เพราะว่าพอเราเปิดเข้าไปเนี่ยตามผนังเนี่ยก็จะมีแต่รูป
ครับ
อะไรน่ากลัวน่ากลัว
ฮะ รูปน่ากลัวด้วยเหรอ
อ่าหมายถึงติดไว้เป็นรูปแบบเรากลัว
รูปครูบาอาจารย์เหรอ
เป็นรูปรูปครูบาอาจารย์แต่เรากลัวนะเวลากลางคืนเราดูสายตาท่านอย่างเงี้ยเรามอง
อ๋อ อ๋อ ครับ เหมือนท่านมองเราอยู่
พอเราได้ยินเสียงเปิดประตูเนี่ย
ครับ
เราก็นึกว่ามีคนมาหาเราหรือเปล่า
อา
อ่าพอเราก็เลยเดินมาดูครั้งแรกพอเดินมาดูมาส่องดูก็กลัวกล้ากลัวใช้โทรศัพท์เปิดแฟลชนะ
อา ครับ
ก็ไม่เห็นคน แต่ได้ยินเสียงเปิดเปิดประตู
เปิดประตูเลยชัดเลย
ใช่ครับสักพักนึงก็กลับไปอีกสักพักนึงก็เอาอีกแล้วเปิดอีกแล้ว
คืนเดียวกันนั่นเลยเหรอครับ
คืนเดียวกันสักอีกไม่นานเราก็ต้องเดินมาดูว่าเป็นคนหรือเปล่าเพราะเรายังสงสัยอยู่ว่าเป็นคนเราจะไม่พยายามมองว่าเป็นผีไง
อีกแป๊บหนึ่ง อา ครับ
เพราะถ้าเราเชื่อเลยว่าเป็นผีเราจะกลัวตอนนั้น
อา
เราก็เลยมองว่า
เจอไหม?
ครั้งที่สามถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูอีกเหมือนคนกำลังเดินเข้ามาเพราะมันได้ยินเสียงฝ่าเท้าเหมือนคนเดินเปิดประตูแล้วเดินเข้ามา
อา ได้ยินเสียง อ๋อ
เอาทีนี้เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าคงไม่ใช่คนแล้ว
อ้าว เดี๋ยวพี่น็อต แล้วตอนที่ได้ยินเสียงเปิดประตูตอนเดินมาดูเนี่ย
อ่า
ประตูเปิดอยู่ไหม?
ประตูก็ไม่เปิด
ประตูปิดอยู่เหมือนเดิม
ประตูก็ยังปิดปกติใช่
ทุกครั้ง
ใช่แต่เราได้ยินแค่เสียง
ถ้าเกิดใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วบอกว่าขอพักที่กุฏิพระโคแห่งนี้ได้ไหม?
ได้ครับถ้าใครอยากแบบสัมผัสเรื่องลี้ลับหน่อยก็ต้องมาจุดนี้
อยากสัมผัส อา ครับผม มาลองพักกันได้ครับที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กุฏิพระโคแห่งนี้ครับผม